เอาละครับ จุดนี้ วันนี้ก็จะมาเป็น engineer ขี้เกียจกันนะครับ เราจะไม่ช่วยทีมอะไรกันเลยนะครับ <laughs> จุดนี้ดีมากไม่มีใครเห็นกู <laughs> แล้ว ดูโหโซเดอร์เดินผ่านไปครับ <laughs> นี่ไม่เห็น engineer ขี้เกียจกันหมดเลยเหรอวะ โอ้โห
ไหนวะ
คงไหม
ไหนวะ ดูแบบไล่หา
มองหาอะไรวะเอจิ
อ๋อ
ฮัลโหล กินกาแฟต่อหน้า
ตาย
ชิบหายแล้ว
นี่อ่ะ
<laughs> อู้ยดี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 ก็แค่คนมันอยากพักผ่อนเฉยๆ
เขา
โอเค
เลย
จุดนี้ก็ถือว่าจุดดีอยู่จุดหนึ่ง มา relax แม่ง
แพทบอกผม
หวัดดีฟิลสนใจมา relax ไหม
เอาชิปเป่ง ล็อก ล็อกเก็ตผิด ฮัลโหล ฮัลโหล เอา ลงเลย ปึ๊บ
โอเค
เอาล่วงมา
<laughs> แล้วใครมันมาฟะฮะ คน relax มากันทำไมเยอะแยะ
ได้ละ
หวัดดีโซเดอร์สนใจมา relax กับเราไหมกินกาแฟด้วยกัน
เอ้ย เดี๋ยวล่วง
นะ
นั่นไง ไปละไม่เอาละ
งานมาต้องแดกเบียร์ซะหน่อย ผ่อนคลายความเครียด
ไม่ คิดว่าจะแยกเลือด
โอเค จุดนี้รู้สึกว่าสวยที่สุด มา relax
เอาเฮ้อะแต่
โอ
เดี๋ยว้ขอเล่นก่อน
วิวนี้สวยชีพหายเลย โอ้เราจะมาช่วยทีมนะครับ แต่เราก็จะไปช่วย เดี๋ยวมีใครหลงจะขึ้น teleport กูมั่งไหมเนี่ย มีไหมเนี่ย มี เอ้ยจะ
โหลดมา
ไป หมอเป็น spy หมอเป็น spy
เยี่ยมครับ
<laughs> มีคนหลงขึ้น teleport แล้ว
โอ้เรา dominate สี่คนแล้ววะ
<laughs> มีอีกคนหนึ่งแล้ว และนี่คือการ relax สบายของ Engi
กู
ขอบคุณมากครับที่ปล่อยแคปนะครับ จะได้เล่นแบบนี้กันนาน
ไว้เดทเลย
ๆมันบ่นไว้เดท
ผม
ไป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 
โอ้โห นี่ครับ จุดสาเหตุที่ผมชอบแมปนี้
คนลงไปกี่คนแล้ววะ ดูดิ มันมีบอกอยู่อะ
สี่คน โอ้จานดาวเทียมสวัสดีพวก
เสียวแล้วเฮ้ย
แล้วใครมันลงไปตายวะ
ผมนี่กระโดดข้ามเลยครับ อ๋อ
โอ้ผมเห็นคนปลอมเป็นผม เฮ้ย เร็ว
เออนี่ว่าไอ้สอง แล้วกูจะ
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครยิงกู สเกลเอ๋ยหวัดดีพวก
ไอ้เหี้ย
โปรโมท
มันสไลด์อะไรแก
หวัดดีพวก
ไม่ได้ทำอะไรมันสไลด์อ่ะ
โปรโมทไปด้วย แพทมีคนกำลังไปหาเว้ย ยอ
โอ้หวัดดีสเกล <laughs> สเกลนายพลาดแล้วนายมันมี sentry อยู่โอเคจุดเนี้ยแหละ เยี่ยมไปเลย <laughs> จุดนี้นะครับเป็นจุดที่ฟิลกับผมหา bug กันเอง เอาละสบายแล้ว กูไม่ช่วยอะไรทีมแล้วดันรถไปพวกดันรถไป ข้าจะ relax บนนี้อย่ามองฟิลอย่ามอง โอเค ดันรถไปพวก <laughs> ไม่มีใครเห็นกูจริงๆรถไปดันรถไปการรถ ข้าจะมีอะไรวะไม่มีเวลาพอที่จะการรถ การรถพวกการรถข้าไม่มีเวลาข้าขี้เกียจ ไอฟิล <laughs> ขึ้นแล้วงอนนี้ ก็ relax นะครับ โอเคไม่มีใครเห็นจุดนี้นะครับขึ้นมาบนนี้
หึ เดี๋ยว
โซเดอร์นายไม่เห็นฉันเหรอ ฉันขึ้นมาบนจุดนี้ ได้จำได้บนนั้นมันขึ้นได้อยู่
โอเคไปเปลี่ยนตัวดีกว่า
อย่าอู้พวกอย่าอู้เลิกสแปมไหมสักที
อยากจะสร้างความหวัง
โอ้ไม่มีใครเห็นกู
เชียร์
ซึ่งแต่ละจุดดิ <laughs> เดียชีพหาย อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยเกือบ เราจะขึ้นตรงไหนเนี่ย ได้ไหมเอ้ยได้ด้วยโอเคพวกฉันจะมา relax ตรงนี้ไม่มีใครเห็นดู <laughs> ใครไม่เห็นก็ควายแล้วตรงเนี้ย
ขึ้นตรงไหน
<laughs> ไม่เห็นก็ควายแล้วชิบหายแล้ว relax โฟลเดอร์อย่ามายิงกูค่า relax วันนี้ข้านี่ช่างขี้เกียจเหลือเกิน ไอ้ อะไรวะทีมแพ้อะไรวะ อู้ยังวะ
แพทว่าอันนี้ชัวร์อันนี้สวยปะ
สวย
เอฟเฟกต์นะ
เราจะประจำบนนั้น วันนี้ถึงไหมถึงด้วยเยี่ยมแล้วก็ไว้ sentry ไว้อย่างเงี้ย ดูวิวกัน เห็นมาแล้วครับไม่ได้เกินนะครับเจอ sentry ยิงไปแล้วครับ แหมวิวนี้ดีดีชิบหาย ไงสเกลนายทำอะไรอ่ะ ว่าแต่โหเห็นจนถือนม นะสเกลฉลาดมาก
ทำไมวะ
ก็เห็นสเกลไม่รู้มันเอานมมาปาใส่สักที่
อุ้ย
อย่างที่บอกจุดนี้คงไม่มีใครเห็น
ฮะ
แล้วก็ทะลุแมปด้วยมาภาค
เดี๋ยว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 ฟ้าใส่เต็มที่เหรอ
แล้วมีเสือกมีคนเห็นอีก มีคนเสือกเห็นอีก แล้ว เอ้ยนั่น spy นี่หว่า อะไรสเกลมองอะไร
สปายสปาย คนนั้นสปายที่มองผม
โอเคแซปไปเลยไม่สวง สำหรับก็ ยังไม่จบนะ ยังไม่จบคลิป